มีเรื่องงามหน้าเป็นถึงระดับลูกชายรัฐมนตรีช่วย
โอ้โห
เมาแล้วซิ่งรถหรู
เออ
ไม่พอ
เออ
ฝ่าด่านเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่นะคะต้องมีการสกัดอะ
ครับ
เพราะเขาชนฝ่าเหล็กกั้นของทางเจ้าหน้าที่เลยคุณผู้ชม
อืม
แล้วก็ยังโวยตำรวจไม่ให้จับกุมไม่ให้เป่าด้วยนะคะสุดท้ายเจ้าหน้าที่เอาเครื่องจ่อจมูกเอาแค่เครื่องนะเครื่องวัดแอลกอฮอล์เนี่ยมาจ่อจมูก
อ่ะ
พบว่า เครื่องมันพุ่งปรี๊ดขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ถ้าอมแล้วเป่ามันจะขนาดไหน
นั่นน่ะสิ
นี่ขนาดจอจอ
แค่ลมหายใจแต่ยังปฏิเสธด้วยนะคะแถมกล่าวหาตำรวจว่าลักทรัพย์
อ๋อ อ๋อ
คุณผู้ชมลูกชายรัฐมนตรีช่วยนะคะเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังแล้วดูรถดิหรูมาก
หรูฮะสวยใช่
อ่านี่ค่ะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะสีขาวขับชนแผงเหล็กของตำรวจล้มเสียหายที่บริเวณด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แถวปากซอยรัชดาสามสิบเอ็ดค่ะที่กรุงเทพนั่นแหละเมื่อช่วงตอนตีสามครึ่ง
โอ้โห
นี่เหมือนตอนช่วงผับเลิก
ผับบาร์เลิกกี่โมงตีสองเหรอ
ตีสอง
ฮะเอ้ยเดี๋ยวนี้ตีสี่เขาเริ่มยัง
เออบางพื้นที่บางโซนใช่ค่ะ
เออ บาร์ไหม อ๋อ
ทีนี้ก็ทราบว่ารถคันนี้เป็นรถผู้ชายนะคะวัยอายุสี่สิบหกปีเป็นลูกชายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงหนึ่งค่ะทีนี้พอสอบถามตำรวจที่ตั้งด่านตรวจรถคันนี้เนี่ยท่าทีคือมีพิรุธ
อืม
คือเรียกหยุดแต่ไม่หยุด
ครับ
แล้วก็ฝ่าไปเลยนะคะตำรวจต้องใช้แผงเหล็กกั้นเพื่อให้หยุดรถแต่คนขับไม่พอใจชนแผงเหล็กมันเลย
โอ้โห
ต่อมาพอรถเคลื่อนที่ไปไม่ได้เจ้าหน้าที่จับกุมค่ะ
นี่นี่นี่คุณเจี๊ยบลองดูคุณผู้ชมลองดูแผงเหล็กยังติดอยู่ใต้
เขาไม่สน ใต้รถอ่ะ
บี เอ็มดับเบิลยู เนี่ยกันชนหน้าเนี่ยนะฮะ
ใช่ใต้หน้ารถเนี่ย
เออ
แล้วพอขอตรวจวัดแอลกอฮอล์ ไม่ให้ตรวจค่ะ
ครับ
จนกระทั่งดาบตำรวจพัชรพลที่อยู่ที่ด่านตรงนี้ใช้เครื่องวัดเบื้องต้นแบบไม่สัมผัสจ่อใกล้ที่ปากกับจมูกของทางชายขับรถหรูคนนี้ที่เป็นลูกชายรัฐมนตรีช่วยอย่างที่บอกค่ะผลวัดได้พุ่งไปหนึ่งร้อยแปดสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็เลยนำตัวนะคะส่งสน.ประชาชื่นเจ้าตัวคนขับปฏิเสธแล้วก็เมาโวยวายค่ะไม่รับข้อกล่าวหาแถมหาว่าตำรวจลักทรัพย์หลังจากนั้นเจ้าตัววางหลักทรัพย์
อืม
สองหมื่น บาทยื่นประกันตัวออกไปทีนี้มีสมาชิก X ท่านหนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าเพื่อนตำรวจแฟนเพจโพสต์บอกว่าคนขับคันก่อเหตุคือลูกชายนายสันติ
อ๋อ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
อ๋อถ้าระบุชื่อและตำแหน่งแบบนี้ก็คือคุณสันติพร้อมพัฒน์
ถูกต้องทีนี้พอเรื่องราวนี้แชร์ออกไปอันดับแรกชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมเจ้าของโพสต์ที่กล้าเปิดเผยชื่อว่าเป็นลูกชายของใคร
อ๋อ นึกว่าชื่นชมคนขับ บี เอ็ม
โอ้แบบแบบนี้ไม่ไหวนะเมาแล้วขับแล้วก็ยังจะฝ่าแผงเหล็กอีกไม่ยอมเป่าอีกกล่าวหาตำรวจอีกโอ้หลายดอกเลยนะ
<laughs> ครับ
ทีนี้ก่อนมีคนเข้ามาแซะนะคะว่าพ่ออยู่สาธารณสุขดูแลเกี่ยวกับเมาไม่ขับด้วย
อืม
รณรงค์ยังไงถึงได้ผลงานชิ้นโบแดงแบบนี้เออ
เออ โหนี่เสียถึงคุณพ่อเลย
เสียถึงคุณพ่อนะคะ
คือจริงๆนะเนี่ยนะ ยิ่งเราเป็นคนในครอบครัวนักการมงการเมืองหรือคนที่มีชื่อเสียงอ่ะเราต้องประพฤติตัวดี
ยิ่งต้องให้เป็นตัวอย่างต่อสังคม
ถ้าต่างประเทศเนี่ยนะฮะเผลอๆนะเขาเรียกร้องคุณพ่อซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะให้ลาออก
ลาออกเลยใช่ไหม
ด้วยซ้ำไป
โอ้
เพราะนี่คือคนในครอบครัว
ค่ะ
อืม
ไปถามคุณพ่อเลย
อ่า
อ่าผู้สื่อข่าวของเราทีมข่าวใหญ่คุณผู้ชม ให้คุณเกศมณีแก้วผลึกค่ะไปสอบถามคุณสันติ เจ้าตัวบอกย้อนถามว่าลูกชายทำอะไรเหรอ
อืม
ผมยังไม่ทราบเลยเดี๋ยวผมขอเช็คกับลูกก่อนนะแต่ปกติเนี่ยไม่ค่อยเจอกันแล้วก็ไม่ได้มาหากันนานแล้วเขาเป็นลูกชายคนโตแยกครอบครัวไปแล้วคุณสันติย้อนถามว่าไม่มีอะไรร้ายแรงใช่ไหมถามนักข่าวแบบนี้ค่ะนักข่าวก็เลยเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าลูกชายของท่านเนี่ยค่ะเมาแล้วขับฝ่าด่านคุณสันติท่านรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขท่านก็เลยบอกว่าอ้าวไอ้พวกหนุ่มๆพวกนี้เทศกาลมันแย่มากนะแต่ปกติแล้วเขาเป็นเด็กดี
ครับ อืม อืม อืม
คือลูกชายคนโตเป็นเด็กดีท่านบอกก่อนจะยืนยันว่าแม้ว่าจะเป็นลูกรัฐมนตรีก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้หรอกเพราะถ้าหากเจ้าหน้าที่ตำรวจเป่าแอลกอฮอล์สูงขนาดนี้มันก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายและที่จริงต้องขอบคุณตำรวจด้วยนะเพราะว่าถ้าหาก
ครับ
ไปเมาแล้วขับเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวจะได้นั่งร้องไห้กันบ้างล่ะ
อืมเหมือนกับดีที่สกัดเอาไว้ได้ทัน
ถูกต้องฟังเสียงท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสันติพร้อมพัฒน์ผู้เป็นพ่อค่ะ
อืมอืม
ไม่รู้นะไม่รู้เดี๋ยวเอ๊ะจริงเหรอเดี๋ยวต้องเช็คกับเขาเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้เจอกันหรอกไอ้พวกหนุ่มๆพวกเนี้ยเทศกาลมันก็แย่มากเดี๋ยวเช็คแล้วก็คุยกัน
พี่สันติแต่ว่าเหมือนสังคมเขาก็มองว่าเอ๊ะเป็นลูกรัฐมนตรีจะได้รับการช่วยเหลืออะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยไม่ได้หรอกถ้าตำรวจเป่าแอลกอฮอล์หรืออะไรถ้ามันเกินเยอะๆมันก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอยู่แล้วจะมายกเว้นไอ้นู่นไอ้นี่เป็นไปไม่ได้แล้วต้องขอบคุณตำรวจซะด้วยซ้ำเดี๋ยวถ้าเกิดเมาแล้วขับเดี๋ยวมีอุบัติเหตุมีอะไรเกิดขึ้นนะเดี๋ยวได้นั่งร้องไห้กันบ้างอ่ะ
คือ อืม
<laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมเช็คนิดหนึ่งผมไม่ทราบจริงๆ
อ๋อเขาลูกเขาแยกครอบครัวไปแล้ว
ใช่มีเหมือนกับมีลูกอยู่สามสี่คนเนี่ยแหละบางคนก็จะอยู่คุณพ่อ
อ่า ค่ะ
คนโตแยกไปแล้วแล้วน่าจะเป็นคนโต
นี่คือคนโตทีนี้นักข่าวของเราคุณเกศมณีก็เลยถามกังวลไหมจะส่งผลถึงการปรับคณะรัฐมนตรี
อืม <laughs> คือช่วงนี้กำลังเก้าอี้ร้อนๆกันอยู่หลายกระทรวงนะ
ใช่ ค่ะคุณสันติก็บอกว่าไม่หรอกมันไม่เกี่ยวกันคุณเกศมณีก็เลยถามเพิ่มไปอีกว่าเอ๊ะแล้วคดีเนี้ยในฐานะพ่อจะช่วยไหมคุณสันติก็ย้ำว่าเดี๋ยวจะถามเขาดูก่อนจะย้ำว่าไม่มีอะไรหรอกเราต้องเคารพกฎหมายค่ะ
อืมเนี่ยแหละฮะก็เป็นลูกระดับรัฐมนตรีนะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังหน่อย
อืม อืม